เรียกได้ว่าเป็นอีกข่าวหนึ่งเลยนะครับที่ช็อกวงการตลก เมื่อบอลเชิญยิ้มได้ออกมาแถลงข่าวเปิดเผยถึงอาการป่วยของโรเบิร์ตสายควัน นักแสดงตลก ชาวไทยเชื้อสายอเมริกัน โดยบอลเชิญยิ้มได้ยืนยันว่า พบเป็นมะเร็งที่ปอด ตอนนี้กำลังพักฟื้นอยู่ที่บ้านของตัวเอง และต้องขอหยุดงานไปก่อนทางด้านเพื่อนในวงการตลก แห่ส่งกำลังใจกันอย่างล้นหลาม และยินดีช่วยเหลือเต็มที่รวมถึงทีมงานอาจารย์เองก็ผลัดกันไปดูแลอย่างใกล้ชิด โดยในขณะแถลงการอยู่นั้น บอลเชิญยิ้มก็ได้ต่อสายโทรหาโรเบิร์ตสายควัน ซึ่งโรเบิร์ตก็ได้กล่าวขอบคุณทุกกับและขอบคุณเพื่อนที่ยังไม่ทิ้งตน เมื่อหายดีแล้วจะรีบกลับมาสร้างเสียงหัวเราะโดยเร็ว และทางด้านบอลเชิญยิ้มก็ได้โพสต์เรื่องราวที่น่าชื่นชม เมื่อพิธีกรฝีปากกล้าอย่างหนุ่มกรรชัยและมดดำคชาภา ยื่นมือเข้าช่วยเหลือโรเบิร์ตสายควันหลังทราบข่าวอาการป่วย โดยบอลเชิญยิ้มได้โพสต์ระบุข้อความว่า ขอบคุณพี่หนุ่มกรรชัยที่ให้คำปรึกษาและพี่มดดำ ในการให้ความสะดวกติดต่อการรักษาจาก พี่ด็อกเตอร์แก้มหอมและทีมงานทุกท่านของแม่มดกัญชา และลุงเล็ก ให้ผมในครั้งนี้ด้วยครับ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกความห่วงใยที่มีให้กันนะครับ พวกเราทำกันเต็มที่และดีที่สุด พวกเราไม่ทิ้งกันครับ ทุกอย่างต้องดีครับ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับ ขอบคุณมากๆครับ และล่าสุดที่เพจ Facebook คนลุกทุ่ง โดยดีเจท็อปสราวุธ ได้ออกมาแจ้งข่าวว่า โรเบิร์ตสายควันเป็นมะเร็งปอดระยะ 4 ลามไปตับ ต่อมน้ำเหลือง ไขสันหลัง เสี่ยงน้ำท่วมปอด และลุกลามไปถึงอวัยวะส่วนอื่นของร่างกาย ทั้งตับ ต่อมน้ำเหลือง และได้ลามเข้าไขสันหลังแล้ว ในภาวะเช่นนี้ เสี่ยงต่อภาวะน้ำท่วมปอดเป็นอย่างมาก จนต้องใช้วิธีการรักษาของแพทย์ทางเลือกประกอบกับการฉีดมอร์ฟีน เพื่อระงับอาการปวด เพจคนลุกทุ่ง ขอส่งกำลังใจให้โรเบิร์ตสายควันนะครับ ร่วมคอมเมนต์ส่งกำลังใจให้โรเบิร์ตสายควันใต้คลิปด้านล่างได้เลยนะครับ ขอบคุณข้อมูลดีๆจาก T-News ยังไงแล้วแอดก็ขอฝากเพื่อนๆทุกคนกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ